หรือข่าวลือเป็นจริง ซุปตาร์สาวลบรูปสามีเกลี้ยงไอจีไม่เหลือแม้แต่ความทรงจำ ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่า Kylie Jenner และ Travis Scott กำลังห่างกันสักพัก ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่เริ่มลดลงเรื่อยๆ แหล่งข่าวอธิบายว่าเหตุใดพวกเขาจึงกดหยุดความสัมพันธ์ชั่วคราว ไคลี่และ Travis ใช้ชีวิตต่างกัน และนั่นเป็นปัญหาใหญ่ ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน ไคลี่ไม่ออกไปไปเที่ยวที่ไหน ในทางกลับกัน Travis ใช้ชีวิตดึกดื่นในสตูดิโอและออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แหล่งข่าวกล่าว แม้ว่าข่าวลือเลิกรากันดังกล่าวจะแพร่กระจายออกไป แต่ทั้งคู่ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับลูกๆ ล่าสุด ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบสาม ดูเหมือนว่าข่าวลือเรื่องการเลิกราของ Kylie Jenner และ Travis Scott จะเป็นจริงซะแล้ว เมื่อมีชาวเน็ตตาดีแอบสังเกตเห็นว่าไคลี่ลบรูปคู่กับ Travis ออกจากเซตภาพครอบครัวช่วงเทศกาลวันขอบคุณพระเจ้า ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนออกจาก ไอ จี รวมไปถึงรูปของ Travis กับลูกชายเธอก็ลบออกไปเช่นกัน